สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ เช้านี้เราอยู่ที่บาหลีนะครับ พอดีผมมางาน CoinFest Asia 2024 นะครับ ก็เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะไปสนามบินบินกลับไทยละนะครับ ซึ่งเช้านี้ Bitcoin ก็เบรกแนวต้านสำคัญขึ้นมาแถวประมาณ 63,500 นะเพื่อน ไม้ที่เราทำการวาง SL กันไว้แถวโซนนี้เป็นเรียกว่าเป็นโซน Dow Theory แล้วกัน ถ้าเกิดเบรกขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นการชี้วัดเทรนด์ว่าจะปรับตัวเป็น uptrend ต่อ ตอนนี้แถวโซนประมาณ 64,000 เหรียญนะครับ ซึ่งประเด็นสำคัญเลยน่าจะมาจากทางฝั่งของเฟดที่ประชุมเมื่อวานนะครับแจ็คสันโฮว่าน่าจะมีนโยบายในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแน่ๆนะเพื่อนก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไง ภาพรวมต่างตอนนี้เรามองกันในรีวิวคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับใน Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในชั้นการเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงคลิปพิเศษนะที่เราอัดเป็นความรู้พิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการ snowball การ short เพื่อล็อก value นะครับ แล้วก็กลยุทธ์อื่นๆเนี่ยสามารถเข้าไปตามดูย้อนหลังกันได้นะครับ คราวนี้ในฝั่งของตลาดเช้านี้น่าสนใจมากๆเพื่อนเพราะว่าในฝั่ง Fear and Greed Index นะครับมีการปรับตัวขึ้นมาที่ 56 แล้วก็อยู่ในโซน neutral อยู่ในโซนกลางนะครับก็ปรับตัวมาอยู่ในโซนความกลัวมานานมากๆแล้วนะครับตอนนี้ดีดเข้ามาอยู่ในโซนกลางแล้วนะครับในฝั่งของคริปโตก็เขียวขจีหมดนะเพื่อนบางตัวที่เราเล็งๆไว้ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาก่อน ผมรอต่อรองราคาไว้ก็ลงไปไม่ถึงนะครับเดี๋ยวอาจจะต้อง follow buy ละเมื่อเช้าก็อัปเดตกันไปหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็น WLD นะครับชิบะด้วยนะครับในฝั่งของ Bitcoin ด้วยก็เดี๋ยวมาเจาะลึกกันนะครับซึ่งถ้าดูภาพรวมในกาลาบวกขึ้นมา 14% นะเพื่อน SEI 16% SATS 23% Popcat 31% LDO 14% เรียกว่าฟื้นคืนชีพกันซะส่วนใหญ่แล้วนะตอนนี้นะครับในฝั่งของประเด็นนะเพื่อนที่น่าจับตาเลยคือเฟด Chair พาเวลเมื่อวานที่มีการประชุมนะครับในฝั่งของแจ็คสันโฮนะ ก็ประเด็นหลักเนี่ยเขาน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแน่ๆในรอบถัดไปนะครับซึ่งเมื่อคืนเนี่ยมีการประชุมกันตั้งแต่ตอนช่วงรู้สึกว่า4 ทุ่มนะ4 ทุ่ม ที่เวลาที่ไทยนะรู้สึกเวลาที่ไทยนะผมไม่แน่ใจว่านี่มันอัปเดตเป็นเวลาที่อินโดนีเซียไหมนะฮะซึ่งถ้าดูเนี่ย ตัวผมขอดูนิดนึงนะเมื่อกี้มีตัวโพเนี่ยเตรียมตัวโพมาให้นะครับในฝั่งของโพเนี่ยตอนนี้ก็เบนไปทางฝั่งการปรับลดใช่ไหมชัวร์ๆ 63.5% 5% เนาะแล้วก็ 36.5% ที่ 4.75% นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกประมาณ 25 วันนะครับแต่การประชุมเมื่อวานน่าจะ ประเด็นหลักๆ น่าจะเป็นการปรับลดดอกในรอบถัดไปนะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของดอลลาร์เมื่อเทียบกับเงินบาทนิดนึงเพื่อนๆ ปรับตัว drop ลง ค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้เช้านี้ทะลุ 34 มาแล้วนะเพื่อนถ้าดูเนี่ยขอดูแบบ 5 วันนิดนึงโหลงแบบดิ่งนรกมากนะครับ ดูแบบ 1 เดือนนี่ลงมาตั้งแต่เกือบ 37อะถ้าดู peak ๆนะ 37.1อะ ตอนนี้ดิ่งลงมาที่ 33.9 ซึ่งแปลว่าเงินบาท strong เงินบาทแข็งแกร่งหมายความว่าไงหมายความว่าเงินเนี่ย flow เข้ามาในประเทศนะครับมีความต้องการเงินบาทมากขึ้น ไม่ว่าจะเข้ามาในฝั่งตลาดเซ็ตเข้ามาในลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆของบ้านเรานะครับซึ่งเนี่ยมัน drop ลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแล้วก็ประเด็นถัดไปที่มีผลกับตลาดเหมือนกันแต่ผมคิดว่าน่าจะมีผลไม่เยอะก็คือเป็นการ move นะครับตัว Bitcoin ในฝั่ง Mt. Gox นะครับมาที่ Exchange รู้สึกว่าจะเป็นBitstamp นะฮะ Bitstamp 75M นะเพื่อนก็อันนี้อาจจะเป็นความกังวล แต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับตลาดเลยนะเบรกกระจุยขึ้นมานะครับเมื่อวานเรา short ไปไม้หนึ่งที่จะเรียกว่าเป็นการดูเทรนด์แล้วกันว่าเฮ้ยมันจะเปลี่ยนเทรนด์หรือยังแถวโซนประมาณ 63,000อ่ะที่เป็นแนวต้านสำคัญนะผมก็วาง SL ไว้แถวมัน 63,500 ใช่ไหมเบรกขึ้นมาเลยตื่นขึ้นมานี่พอร์ตหายไปแล้วโดน SL ไปแล้วนะครับอ่ะแต่ก็ตอนช่วงตี 5ผมก็เลยอัปเดต position เพื่อนๆไปว่าเฮ้ยเราจะทำการโฟกัสในฝั่งขา L แล้วนะแล้วก็เปิดในฝั่งการ snowball ไปบางพอร์ตแล้วก็นั่งไล่เก็บอีกทีเมื่อเช้า นะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันนะครับเดี๋ยว recap ตลาดภาพรวมก่อน ซึ่ง ถ้าดูในฝั่งของ long short liquidate นะเพื่อน 60,000กว่าคนพอร์ตแตกกันไปนะครับส่วนใหญ่เป็นฝั่งขา short อยู่แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะ short เพื่อที่จะดูเทรนด์แถวแถวโซน 63,000เหมือนกันว่ามันจะสามารถเบรกขึ้นไปได้ไหมในฝั่งของ Dow Theory ถ้าเกิดสามารถเบรกไม่ได้ก็ยอม SL อะไรเงี้ยนะแต่บางคนที่ overtrade อาจจะระเบิดจริงๆอะไรเงี้ยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนวางแผนการเทรดคำนวณเงินกันยังไงนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งเงินบาทกันบ้าง เงินบาทก็ค่อนข้าง strong เลยนะ ถ้าดูจากในฝั่ง Exchange Bitkub เนี่ย ตอนนี้ขึ้นมาแถวประมาณ2ล้าน1แสน6หมื่นนะ ถ้าไปดูpeak ๆนะ ดูแบบกราฟ time frame ไม่ย่อยนะเพื่อนขึ้นใน peak ๆแถวโซนประมาณ2ล้าน2นะครับ ซึ่งถ้าดูจากในฝั่ง Dow Theory Time Frame Day เนี่ย ก็มีการ confirm ในการกลับตัวแล้วนะครับ แล้วก็ในฝั่งเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นนะ จะขึ้นมาทดสอบพวกเส้นด้านบนนะครับ เส้น 99 นะที่เขาได้มีการ mark ไว้ด้านบนก็เป็นโซนที่มีการขึ้นมาทดสอบก่อนหน้าแล้วก็drop หลุดลงมานะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันในฝั่งเงินบาทนั้นเพื่อนอ่ะคราวนี้ขยับมาดูกันในฝั่งของตัวEthereum Spot ETF กันบ้างนะครับ อัปเดตเช้านี้ติดลบอยู่นะ refresh ก่อนวันนี้วันที่ 24 นะ 23 ก็ Ethereum ก็ยังติดลบอยู่แรงซื้อยังไม่ค่อยมีนะครับ มาในฝั่งของ Bitcoin Bitcoin นะ ตอนนี้ก็บวกนะครับ บวกต่อเนื่องกันมา 1 2 3 4 5 6 6 7 วันละ นะครับ 7 วันแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการสลับเทขายกันบ้าง แต่ ช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานี้ผมคิดว่ากองทุนเนี่ยน่าจะช้อนกันเข้าไปค่อนข้างเยอะ จังหวะค่อนข้างดีเลยนะดีดขึ้นมานะตอนนี้นะครับ ก็น่าจะกำไรกันอยู่นะฮะ คราวนี้ขยับมาดูกันในฝั่งภาพรวม ตัวกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเพื่อนดูภาพมันภาพ week ก่อนแล้วกันภาพที่มันเป็น time frame ไกลๆอ่ะนะฮะถ้าดูจากกราฟเนี่ยโห ค่อนข้าง bullish อะ ลงมาทดสอบพวกเส้นค่าเฉลี่ยแล้วดีดขึ้นมานะดีดขึ้นมายืนได้ในฝั่งภาพมันนะครับ แล้วก็ในฝั่งของภาพ week นะฮะภาพ week ก็กลับขึ้นมายืนบนเส้นค่าเฉลี่ยแล้วนะแต่เดี๋ยวต้องรอดูอีก 2 วันว่าเขาสามารถยืนได้แบบไหนนะครับส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะ strong คือแบบยืนได้ strong อ่ะเพราะว่าผมไปดู time frame ย่อยก็คิดว่าจะต้องหาจังหวะโซนเข้าแถวๆช่วงประมาณตี 5นะแต่ตอนนี้position ก็ดอดาวอยู่แล้วก็มีพอร์ตหนึ่งที่เข้าไปทุนแถวโซนนี้แหละเฉลี่ยไป นะครับเก็บไปแถวประมาณ 64,000นะครับเดี๋ยวมาเพื่อนดูในฝั่งของ position กันด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ ในฝั่งของตัวการ DCA ในรอบก่อนหน้าที่เรา DCA กันมาเนาะก็กลับมาบวกกันละกลับมาบวกกันหมดละนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการโอน BC นะครับมาที่พอร์ตในการ snowball นะเพื่อนเพื่อที่จะทำการ snowball เนี่ยเพื่อนดู เนี่ยนี่คือ position snowball อันนี้ผมดอดาวอีกนิดนึงนะดอดาวอีกนิดนึงเขาใช้ Bitcoin ในการเปิด snowball นะครับตอนนี้ติดลบอยู่ 0.02 BTC ก็ let's say ประมาณ 50,000 50,000 มา 50,000 ประมาณนะครับก็เปิดไปประมาณ 3.68 BTC อันนี้คือพอร์ตที่เราทำการอัดคลิป แล้วก็ใช้ Bitcoin ในการเปิด เดี๋ยวพอร์ตนี้ผมจะเข้าไปสอนเพิ่มเติมใน Discord ว่าเฮ้ยเราจะทำการคำนวณอะไรยังไงในหน้างานนะครับในหน้างานอันนี้เปิดไม้แรกไปก่อน เปิดไม้แรกไปก่อนนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวDiscord กันบ้าง ผมอัปเดตไปพอร์ตส่วนตัวผมเก็บมาได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะ เฉลี่ยเมื่อกี้ ที่ 64 นะครับ entry ไปแถวโซน 64 นะครับก็นั่งไล่เก็บไปไม้ใหญ่สุด 64 เมื่อกี้เลยก่อนอัดคลิปนะครับ ปึ้งเข้าไป <laughs> นะเพื่อนก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ไม้นี้ก็พยายามที่จะเก็บ USDT เพิ่ม แล้วก็ไอ้ไม้ที่ snowball ใช้ Bitcoin ในการ snow ไป นะครับก็เดี๋ยวรอดูกัน ก็สามารถเข้ามาตามแจมดู Signal กันได้นะ ผมก็อัปเดตไปหลายตัวเหมือนกันเมื่อเช้ามี TIA Shiba WIP WLD OP แล้วก็ BC ด้วยในการ snow นะครับอันนี้ก็ list รอบนี้อยู่ที่ประมาณ 10%นะครับก็นำ UD มากรอกกันเลยนะเพื่อนในฝั่งของเว็บ3 Member นะแล้วก็ทองคำผมปิด position ไปเมื่อตอนช่วงตี 5นะครับ close all ไปก่อนก็ได้มา 4,000 กว่าดอลเก็บเข้ากระเป๋ามาก่อนตอนแรก peak ๆมันหมื่นกว่านะเพื่อนดูนะ peak ๆมัน11,000อ่ะนะครับแล้วเมื่อวานกระชากกระชากกระชากขึ้นไปเรื่อยแล้วก็เราก็เลื่อน SL ขึ้นมาแต่ยังไม่โดน SL นะพอมัน drop ลงมามันเลยเคลียร์ไปก่อนดีกว่าเก็บ cash flow มาก่อนเพราะว่าโดน SL ในฝั่งขา short BC ไปด้วยนะครับ ก็นำ UD มาก่อนได้เลยในห้อง XM Member นะครับสามารถเข้ามาตามแจมมาดูไอเดียการเทรดกันได้ ก็จะมีทั้งผมพี่สินพี่ตังที่เข้ามาอัปเดตมุมมองการเทรดในนี้นะฮะขยับมานะครับเพื่อนๆในฝั่งของภาพรวมตลาดกันบ้างเช้านี้ ให้เพื่อนดูนิดนึงภาพ day แล้วกันเมื่อกี้ภาพ week ภาพ month ดูไปแล้วนะภาพ day ตอนนี้เนี่ยมีการ break out นะครับตัวโครงสร้างที่เป็น Dow Theory นะที่ผมมองว่าแถวโซนนี้เป็นโซนที่สำคัญมากๆ break out ขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีการยก low ยก high เกิดขึ้นนะครับlow มีการยกเห็นไหมแถวมัน65,000เฮ้ย66,000เลยนะครับคราวนี้จุดที่ผมวาง SL รอบล่าสุดที่ผมอัปเดตเพื่อนๆใน Discord เนี่ยคือผมจะขยับขึ้นมาแถวโซนนี้ละตอนแรกเราจะอิงด้านล่างใช่ไหมไม่เอาละตอนนี้เบรกขึ้นมาแล้วก็ follow buy ขึ้นไป เราเป็นการซื้อแบบ follow buy แล้วก็วาง SL แถวโซนนี้นะครับดังนั้นไม้นี้ซื้อแพงหน่อยนะนี่บอกเพื่อนๆว่าถ้ามันไม่เบรก ก็รอลงไปต่อรองราคาด้านล่างใช่ไหมที่เราทำการมองว่าน่าจะลงไปลักษณะของยังไม่จบ F4 ได้ แต่นี้มันเบรกปุ๊บเราก็เลยทำอะไรไม่ได้ ต่อรองราคาไม่ได้แล้วซื้อแพงหน่อยนะครับเพราะว่ารอบก่อนหน้าเนี่ยเรา DCA กันมา DCA กันมาแล้วจะได้ Bitcoin ในราคาต้นทุนที่มันค่อนข้างถูกเมื่อกี้ที่เปิดตัวบอท DCA กันเพื่อนดูนะครับดังนั้นไม่เป็นไรก็แบบเรียกว่า เจ้าๆกันไปแล้วกันนะครับสำหรับการ DCA มาแล้วก็สำหรับการซื้อแพงกว่าเดิมนิดนึงนะฮะอ่ะคราวนี้ มาดูในฝั่งมุมมองนะครับมุมมองหลังจากนี้ถ้าเกิดสมมติมันเบรกขึ้นมาแล้วเนี่ยผมเลยคิดว่าการปรับลงลึกเปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยลงละดังนั้นเนี่ยการวิ่งขึ้นไปชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นการวิ่งขึ้นไปลักษณะของ wave 5ละ4อาจจะจบไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังขึ้นไปวิ่งชุด wave 5ด้านบนนะครับซึ่งกรอบด้านบนเนี่ย wave 5มันต้องมีการ break high อยู่แล้วนะครับผมคิดว่ายังไงน่าจะเหนือ73,000ขึ้นไม่ได้ แต่ที่สำคัญเลยคือไม่ควรหลุด low นี้นะที่เราทำการ remark กันไว้ล่าสุดนะครับคือ low เนี้ยไม่ควรกลับมาแล้วอะนะครับถ้าเขาออกข้าง landing เนี่ยก็เป็นจังหวะการเติม แต่ผมก็ entry ไปไม้หนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวจะหาจังหวะในการเติมเพิ่มนะครับด้านข้าง อาจจะบิตคอยมาเพิ่ม แต่ส่วนตัวที่ผม DCA เก็บไว้ในคลังผมก็ไม่อยากดึงออกมานะในการเทรดก็คือแบ่งไว้ในเรื่องการเทรดโดยเฉพาะนะครับไม่อยากมาปนกันนะฮะอ่ะคราวนี้ มาดูกันต่อนะครับในฝั่งของการปรับลงไปในฝั่ง trend line ด้านล่างเปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยลงเพื่อนหลังจากนี้ในฝั่ง RSI มันฉีกขึ้นมาแล้วใช่ไหมก็จะมองไปลักษณะของการขึ้นไปทดสอบนะครับตัวแนวต้านด้านบนตรงนี้ ซึ่งถ้าเขาขึ้นไปทดสอบแล้วแรงขายไม่ค่อยมี หรือว่าเป็นลักษณะเหมือนการขึ้นมาแล้วแบบแช่ขึ้นมาแล้วย่อเบาๆอะไรเงี้ยแล้วก็เบรกขึ้นไปอันเนี้ยจะเป็นลักษณะของการที่เราจะ run ตัว profit ขึ้นไปหรือว่า run ตัว position ขึ้นไป แล้วก็พยายามขยับนะครับในฝั่งของ SL ขึ้นไปจากจุดเนี้ยใช่ไหมที่เมื่อกี้เรา remark ไว้ก็จะขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวดูหน้างานกันอีกทีนึงแล้วกันผมอาจจะต้องรอดูอีกประมาณวัน 2 วันว่าจังหวะแถวโซนเนี้ยเราจะเติมได้มากขนาดไหนแล้ว direction ตลาดเป็นยังไงนะครับขยับมาดูกันในฝั่งของตัว แนวนอนแนวรับแนวต้านแนวนอนกันบ้างนะครับตอนแรกเราจะต่อรองราคาด้านล่างใช่ไหมผมก็คิดมันลงมาเหอะลงมาเหอะนะครับแล้วก็ในฝั่งเอาคอยต่างๆ ก็จะได้ต่อรองราคาด้วยมันไม่ยอมลงมาเบรกขึ้นไปคราวนี้ไม่เป็นไรมันก็เบรกในฝั่งของตัว supply ขึ้นไปใช่ไหมดังนั้นมันก็จะมี supply ถัดไปแถวโซนประมาณ 69,000นะครับแล้วก็มี supply ถัดไปแถวประมาณ 71,000แล้วก็ด้านบน high เลยเก่าเลย 73,200นะครับซึ่งเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าจะขึ้นมาทดสอบยังไงนะครับหลังจากนี้ขยับมานะครับในฝั่งของตัว ที่เป็น trend line ในภาพใหญ่ๆนะเพื่อน คือตอนแรกเรามองว่าเราจะไปต่อรองราคาด้านล่างเลยนะ คราวนี้มันไม่ยอมลงไปนะครับ มันดีดกลับขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะดูคือนะครับตัวแนวรับเมื่อกี้เลยจุดเดิมแถวโซนนี้นะครับ แล้วก็เราดูprice ราคาว่ามันจะ landing ยังไง มันจะ landing แบบนี้ไหม แล้วก็ค่อยๆ ปรับขึ้นต่อไปทดสอบด้านบน แล้วก็เบรกขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจุดนี้เราจะเติมเพิ่มนะเพื่อน แล้วก็ทำการ บริหารจัดการ SL ให้ดีตรงจุดด้านล่างตรงนี้ แล้วก็พยายามขยับขยับขยับขึ้นมานะครับถ้าเทรนด์มันเกิดจริงๆนะซึ่งเราก็ DCA BTC มาในราคาที่มันค่อนข้างดีนะเราก็พยายามที่จะมา bet ให้ได้ BTC เพิ่มตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกที ขยับมาในฝั่งของตัว SMC SMC เนี่ย break ใน time frame ย่อยๆมาละ พวก supply zone แต่ก็ยังไม่หลุดกรอบในฝั่ง downtrend เพราะว่าหลุดกรอบมันต้องไปทำการเบรกด้านบนเลยนะครับแถวโซนประมาณ 69,000 อันนี้อาจจะแบบ too late นิดนึงถ้าเกิดใครที่เทรด SMC แล้วก็รอไปเบรกด้านบนอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นณจุดนี้ก็จะมีจุดที่เราสามารถ S ในฝั่ง SMC ได้อีกไม้หนึ่งนะครับแต่ในฝั่งเส้นค่าเฉลี่ยในฝั่ง Dow Theory เนี่ยมันค่อนข้างเป็น condition หลักของผมดังนั้นผมก็เลยไม่ได้โฟกัส S ละคือถ้ามันสามารถเบรกแถวโซนประมาณ 63,500 แถวโซนนี้ขึ้นมาได้เนี่ยเราก็จะหยุด S ละแล้วก็ follow L อย่างเดียวนะครับก็เทรดตามแผนนั้นเพื่อน ซึ่งจริงๆแล้วแถวๆกรอบเนี้ยเทรดค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่ามันแบบสวิงอ่ะคนที่แบบเทรดเป็นเทรนแบบเราเงี้ยสวิงแบบเนี้ยก็เทรดยากนะครับณจุดแถวโซนเนี้ยเทรดยากมากเพราะมันขึ้นปุ๊บสวิงหลุดลงมาตรงนี้โดน SL ไปไม้หนึ่งใช่ไหมจำได้ใช่ไหมแล้วก็ save ตรงนี้มาได้นะครับแล้วก็ขึ้นมาแล้วโดน SL ตรงนี้อีกไม้หนึ่งดังนั้นเนี่ยเราหาเกณฑ์ในการเล่นที่มันค่อนข้างบีบ แล้วก็มีเรียกว่ามี risk ความเสี่ยงไม่ได้เยอะแล้วกัน ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราโดน SL ไปจากจุดที่เราเปิดอะผมเปิดแถวมัน61,000มั้งจำไม่ได้แถวโซนนี้นะก็โดน SL ไปรู้สึกว่า let's say ประมาณ3%ของ price ราคาตลาด 2.7 2.8 อะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นจุดที่เราจำเป็นต้องเปิดอะเพื่อที่จะ recheck ตลาดด้วยว่ามันจะเอายังไงนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เปิดเลยเราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเลือกทางหรือเปล่า หรือว่าบางทีเราจะเสียโอกาสในการที่มันจะลงไปต่อรองราคาข้างล่างก็ได้อะไรเงี้ยนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของดาวโจนส์กันบ้างดาวโจนส์เมื่อวานบวกขึ้นมาเลย 400 จุดนะเพื่อนขึ้นมาจ่อ high อีกนะครับโอ้โหดูเดือดจัดนะNASDAQ ขึ้นมา 200 กว่าจุดนะครับในฝั่งของน้ำมันดีดกลับขึ้นมาหลังจากที่เกิด divergence ใช่ไหมเนี่ยมองน้ำมันเกิด divergence ละแต่ยังประคองไปในฝั่งของ downtrend อยู่นะครับหลังจากนี้มันอาจจะมีการสวิงผมว่าสวิงในกรอบนี้แหละ ในฝั่งน้ำมันนะครับแล้วก็อาจจะลงไปเจอด้านล่างอีกทีนึงอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติมันไม่สามารถเบรกแถวโซนประมาณ 80 ขึ้นไปได้นะครับซึ่งเป็น แนวต้านสำคัญที่มีแรงเทขายลงมานะ ในฝั่งของดอลลาร์ดอลลาร์โหดิ่งนรกว่ะคนดิ่งนรกเลยนะครับลงต่ออีกอะตอนแรกคิดว่าจะ sideway แล้วลงต่อนะลงไปเลยนะ <laughs> แล้วก็เมื่อกี้เปิดในฝั่งของ USDT ใช่ไหมเทียบกับ TSB ให้กับเพื่อนดูนะครับก็ drop ลงมาต่อ ตอนนี้แถวโซนประมาณ 33.99 แล้วอ่ะโหนะฮะคือถ้าดูจากเทรนเนี่ยมันหลุดเทรนที่เป็นเรียกว่าเป็นโซนแนวรับสำคัญลงมาแล้ว นะครับในฝั่งดอลลาร์นะฮะเหมือนตอนนี้คนก็ทิ้งดอลลาร์แล้วก็มาเข้าในฝั่งของเงินบาทนะครับถ้าเปรียบเทียบนะตอนนี้เงินบาทมีความต้องการมากกว่า ถ้าดูจากกราฟนะถ้าดูจากกราฟนะขยับมาในฝั่งทองคำกันบ้างทองคำ อยู่ไหนนะ ขอดูก่อนนี่ด้านบนนะครับทองคำเมื่อวานบวกกระจุยเหมือนกันนะครับบวกกระจุยกลับขึ้นมาในโซนที่แบบที่จริงผม S ด้านบนมานะแล้วก็มีไม้ที่แบบว่ากลับมาแถวโซนทุนด้านบนก็ได้กำไรอยู่ก็เลยเคลียร์ไปก่อนนะครับเคลียร์ไปตอนช่วงตี 5นะครับเคลียร์ไป นะฮะก็ได้กำไรมา 4,000 กว่าดอลก็เรียกว่าเอาไป รักษาบาดแผลที่เราโดน SL เพื่อ recheck ตลาดในฝั่ง Bitcoin นะก็เดี๋ยวรอดูทรงในการที่จะเปิด position อีกรอบหนึ่งซึ่งผมคิดว่าอาจจะรอจังหวะเขาขึ้นไปทำ divergence ด้านบนก็อาจจะ S ลงมาอีกทีหนึ่งนะครับในฝั่งทองคำนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมัน dip ลงไปเร็วเลยอาจจะหาจังหวะในการ L ด้านล่างนะครับในฝั่งทองนะคราวนี้เรามาเจาะกันในฝั่งของเอาคอยบ้างเอาคอยที่ผมอัปเดตไปตอนช่วงเช้านะก็มี OP ตัวหนึ่งเนี่ยแถวโซนนี้แหละนะครับแถวโซนนี้ที่อัปเดตในฝั่งของมุมมองการเข้าไปตอนแรกเรารอต่อรองราคาด้านล่างแล้วก็จะวาง SL ด้านล่างผมคิดว่าด้านล่างเนี่ยมันค่อนข้างบีบมากๆนะถ้าเกิดเราได้ด้านล่างนี่คือสวยมากๆนะครับแล้วก็เป็นจุดที่คิดว่าจะได้ position เยอะด้วยนะครับก็เลยรอต่อรองราคาแต่นี้คราวนี้มันเบรกขึ้นมาแล้วก็ break down theory ขึ้นมาด้วยก็เลยต้อง follow buy ละจำใจต้องซื้อนะเพื่อนไม่เป็นไรได้แพงหน่อยนะครับแล้วก็ในฝั่งของ WLD เช่นกันนะครับอัปเดตไปตอนช่วงเช้าก็แถวโซนนี้แหละนะครับก็น่าจะมีกำไรนิดหน่อยแล้วบวกขึ้นมา 1% ละนะครับแล้วก็WIF เหมือนกัน WIF ก็อยู่แถวโซนราคาทุนนะครับที่เราอัปเดตกันไปก็เลื่อน SL ขึ้นมาจากจุดที่เราต่อรองราคาด้านล่างนะตอนนี้ขึ้นมาละเลื่อนขึ้นมาก่อนนะครับขยับมาในฝั่งชิบะเพื่อนๆชิบะด้วยชิบะเป็นตัวที่น่าสนใจเลยนะครับรอบนี้เพราะว่าผมว่าความเสี่ยงในการที่จะโดน SL ลึกๆเนี่ยมีน้อยกว่าตัวอื่นมัน risk อยู่ที่ประมาณ 17% 18% เองในฝั่งชิบะนะครับก็เลยเลือกเข้ามาในพอร์ตด้วยแล้วก็อยู่ในโซนที่คิดว่าน่าจะขึ้นได้แล้วแหละชุดใหญ่ นะครับถ้าเกิดไปเข้าด้านบนนี้ดอลลาร์ลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ตอนนี้ จากด้านบนมันดอลลาร์มา60กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ตรงจุดเนี้ย มันอยู่จุดที่ เราจะโดนก็โดนไม่เยอะโดนนิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะก็ลงมาใกล้ๆโซนแนวรับแล้วแล้วก็ได้เรียกว่าสัญญาได้ position เนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับ TIA นะครับ TIA ก็มีหนึ่งตัวหนึ่งกันที่เรารอด้านล่างเหมือนกันไม่ยอมลงไปนะเบรกขึ้นมานะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีการวิ่งคล้ายๆกับตัว WLD เลยนะ TIA เนี่ยถ้าเรามาเจาะดูเนี่ยมันคล้ายๆกันตรงที่ว่ามันมีการวิ่งเป็นลิ่มเพื่อนๆมันวิ่งเป็นลักษณะของ ending diag ละตอนเนี้ยที่เรามองเห็นนะที่ผมมองเห็นเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยมันวิ่งเป็น ending diag นะครับแล้วถ้าสมมติเขา break out ขึ้นมาตรงนี้มันเริ่มมีการ break out เกิดขึ้นละแล้วย่อเบาๆตรงจุดนี้เป็นจุดที่ต้อง follow buy นะครับเหมือน WLD เลยเห็นไหมเนี่ย break out จากตัว ending diag เห็นไหม เนี่ยแถวโซนเนี้ยที่เราบอกเพื่อนแบบถ้าอยากจะรีบเก็บเนี่ย spot ก็น่าเก็บน่าสนใจในการเก็บเนี่ยเบรกขึ้นมาแล้วก็ควรจะต้อง follow buy ละเพราะว่า risk ความเสี่ยงมันน้อยไหมจุดที่มันจะขึ้นไปได้เนี่ยโหแบบ 10x อะ อย่างน้อยผมว่า 8x อะไรเงี้ยก็มีโอกาสเราอาจจะหย่อนในฝั่งของ spot ไว้ก็ได้ 1%ของพอร์ตอะไรเงี้ยเหมือนแบบที่ผมเลือกพวกพอร์ต wave 3ใน Discord ใน YouTube ที่เราอัปเดตเพื่อนๆกันไป นะครับก็สามารถเข้าไปตามดูกันได้ครับส่วนในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตตลาดกันเนาะตลาดมีการปรับตัวดีดขึ้นมาทะลุแนวต้านสำคัญ 63,500 นะครับเราโดนใน sell กันไปไม้หนึ่งเมื่อวานปิดทองไปแล้วตอนช่วงตี 5นะครับแล้วตอนนี้ก็โฟกัสในฝั่งขา L แล้วก็พยายามที่จะ snowball ให้มันติดนะเพื่อนไม้นี้ขึ้นไปแถวโซนประมาณ70,000 up อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะขึ้น wave 5ได้แล้วหลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตกันเรื่อยๆนะเพื่อนถ้าใครที่ยังใช้งานในใช้หน้าต่างไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละแล้วไม่ได้ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองดูด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ